สัญญาณของการจาก การพลัดพรากคือสัญญาณการห่วงหา ไม่มีการพบใดที่ไม่ลา ไปแล้วมา มาแล้วไป คล้ายๆกัน ก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระสุธีวชิรธรรม รองอธิการบดีมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็ท่านพระอาจารย์ และก็คณะครูบาอาจารย์น้องๆนักศึกษาจากเวียดนามที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเอามือลงนะเอามือลงมาธรรมดา <coughs> วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะได้อยู่ซึมซับรับเอาบรรยากาศที่มมรวิทยาเขตอีสานขอนแก่น ซึ่งท่านรองอธิการบดีท่าน <coughs> ได้ก่อนที่พวกเราจะมาท่านประชุมกันหลายครั้งนะครับ ว่าจะต้อนรับพวกเราดีไหม พวกเราจะมาอยู่แล้วสบายใจไหมแล้วพวกเราจะมีความสุขในการมาอยู่ที่มมรไหม <coughs> พร้อมกับคณะครูบาอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาการสอนภาษาไทย แล้วก็อาจารย์ไปงานพอดีกับท่านรอง แล้วก็ไปยังไปเชียงใหม่3 วันกลับมา ก็เห็นภาพกิจกรรมตลอด ก็มีการพบปะกับรุ่นพี่เพื่อนๆนะครับ ก็ทำให้มีความรู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็ได้มีโอกาสไปกับพวกเราวันแรกก็คือไปเนี่ยผาชมตะวัน แล้วก็ไปพาไปวัด ก็มีความรู้สึกว่าพวกเรา